จุดมุ่งหมายของวันนี้เนี่ยตอนเย็นเราต้องไปถึง Lake ชิโกสึ เพื่อพาหลานๆทุกคนไปนั่งเรือใน lake ค่ะ เพราะเป็น lake ที่ใสมาก ระหว่างทางเราเลยจะขอแวะกินโซบะค่ะ ที่เมืองอาบิระที่เป็นร้านโซบะชื่อดังได้มิชลินด้วยค่ะ
อืม อืม ฉันชอบเส้นร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลิศกว่า มันพิเศษกว่า มันเด้งกว่า มันกรึบกว่า
ทะเลสาบชื่อชิโกสึค่ะทุกคนครับเป็นทะเลสาบหนึ่งในสองประเทศญี่ปุ่นที่ว่าได้รับเรื่องความแบบใส
อยู่ข้างโรงแรมอย่างนี้เลยใช่
มันต้องอยู่อย่างนี้แหละ เรามาพักทั้งทีเราต้องอย่างนี้แหละ
มีคนมาขอแบ่งของเหลือค่ะ เขาส่วนบุญไป
เอาอะ
หมด
หมดจ้า คุณกรุณาดูแลครอบครัวตัวเองให้พอดีในเวลา ยี่สิบ นาทีเข้าใจไหมคะพี่หวันพี่แหวง
ยี่สิบนาทีคือที่ศาลเจ้าเหรอ
ยี่สิบ นาทีที่ศาลเจ้ารวมเข้าห้องน้ำรวมทุกอย่างให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีขอ ยี่สิบนาทีเพราะว่าเรา
บ้านเหรอเป็นไปได้ไง
late เพราะว่าเรา late ค่ะทุกคนเราออกเก้าโมงแต่ว่าฉันออกมาตรงเวลา
ฉันออกมาตรงเวลา
แต่เธออยู่ข้างนอกอีกสิบนาทีจ้ะเธอขึ้นรถตอนเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีฉันเห็นนะจ๊ะแล้วก็ในศาลเจ้าเนี่ยจุดเด่นคือว่าของฝากเขาแหละมันจะมีตัวเซียมซีเป็นรูปนกชิมาเอนากะที่เป็นนกของ
ไม่ได้ต่อไมค์ไมค์ของกล้อง
hokkaido นกตัวอ้วนซึ่งคนไทยเรียกว่านกติ๊ดแล้วข้างในก้นนกมันจะมีเซียมซีอยู่ไก่ตัวหนึ่งที่ดังคือเซียมซีปลาแซลมอนเขาจะมีเบ็ดตกปลาให้นายโยนเบ็ดตกปลาลงไปในบ่อเซียมซีแล้วก็ดึงขึ้นมามันก็จะเป็นเซียมซีปลาแซลมอน
อ๋อตกปลาปลอม mission ชะโงกศาลเจ้าจ้ายี่สิบนาทีเท่านั้นไป แต่งตัวเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ศาลเจ้าปะ ปู่ค่ะ น้องขอพลังหน่อย วัดนี้มันดีงามยังไงคะ
เป็นวัดที่ใหญ่ในแถบนี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ดังเรื่องเดินทางแล้วก็ดังเรื่องค้าขายเราจะเป็นรวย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 ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหว้แบบเร็วๆ แล้วก็มุ่งไปที่การซื้อเครื่องรางเลยค่ะ สอนหน่อย
ก็คือมีเบ็ดมาให้ตรงนี้แล้วเราก็หยอดไปห้าร้อยเยนแล้วเราก็
อืม
เอาตรงเนี้ย ไปเกี่ยวกับ
ตะขอ
ห่วง
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อะ
ได้ไหม ยี่สิบนาทีก็ไม่เสร็จแบบเนี้ย
มึงอย่าโกงมึง
อ่ะ
อย่าโกง
I can I can do it ได้แล้วได้แล้ว
เย้หันแล้วชอบ
ตกแซลมอนสำเร็จแล้วค่ะ
ในนี้มีใบเซยมซีหรอหรืออะไร
ในนี้มีใบเซียมซีอยู่ที่ท้องนาง
สำหรับ ซี เอ็ม ซี นะคะbim เลือกเป็นนกชิมาเอนากะแต่พี่วันเลือกเป็นแซลมอนแต่
ทำไมอ่ะ ทำไมสงสัย
เพราะว่านกเนี่ยมีเฉพาะ hokkaido เท่านั้นค่ะ
แล้วป่า
ปลาก็มีเฉพาะ hokkaido ค่ะ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่มันต้องลึกๆอันเนี้ยคิจิของbimคือดี ดีปันกาได้คิจิแปลว่าโชคดีมาก แปะขอส่วนบุญค่ะ
เอามาเป็นเลย
แปะขอส่วนบุญค่ะ
ทันเวลาไหมคะ
ช้ามากค่ะ คุณคือคนสุดท้ายเห็นไหมคะ ผิดไม่ตรงเวลานะคะ
แล้วอยู่ในยี่สิบนาทีเปล่า
ไม่อยู่ค่ะ เกินมาสิบนาทีค่ะ
สิบนาทีเลยเหรอ
โดยเฉพาะวอวค่ะทุกคนรู้ไว้เลยถ้าวันนี้ไปไม่ทันคือเพราะวอว
เอ Google Translate นะคะ
เรื่องรักๆใคร่ๆคนเราสมัยนี้สับสนที่สุด การย้ายถิ่นฐานกรุณามั่นใจ การคลอดบุตรดีแล้วคุณน่าจะโล่งใจ ข้อพิพาทเพียงแค่เงียบ
เดี๋ยวเราจะพาข้ามเมืองแล้วค่ะ เพื่อไปกินอาหารเที่ยงโซบะค่ะ คือจริงๆเนาะต้องเล่าก่อนว่าจุดมุ่งหมายของวันนี้เนี่ยตอนเย็นเราต้องไปถึง Lake ชิโกสึ เพื่อพาหลานๆทุกคนไปนั่งเรือใน lake ค่ะ เพราะเป็น lake ที่ใสมาก ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนทำเวลาศาลเจ้าเร็วๆ เพราะว่าระหว่างโอบิฮิโร่ไปชิโกสึเนี่ยใช้เวลาจริงๆสามชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางเราเลยจะขอแวะกินโซบะค่ะ ที่เมืองอาปิระที่เป็นร้านโซบะชื่อดังได้มิชลินด้วยค่ะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะมีเวลาก่อนจะถึงร้านโซบะค่ะทุกคนพักผ่อนค่ะโอยาซึมิค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นโซบะร้อน เป็นเส้นโซบะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบัควีต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข้าวสาลี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ขอชิมเส้นก่อนเลย เพราะว่าโซบะร้อนเราต้องรีบกินนะ อืม หอม น้ำซุปเป็นไก่บ้าน เลี้ยงที่นี่ค่ะ เลี้ยงที่เมืองนี้ คือน้ำซุปนัวมาก นัวเชง ไก่อร่อยมาก bim อร่อย เนื้อไก่ดี หอม น้ำซุปหอม เส้นอร่อย ปึ๊บ
อันนี้นะคะเป็นโซบะแบบมีวาซาบิสด
ยามะวาซาบิ มันเป็นผงขาวๆแบบนี้อะทำไมมันถึงไม่เป็นสีเขียวอะ
ก็มันเป็นสดไง อืม เบสิกค่ะ ใส่เยอะๆได้เลยไม่เผ็ด
เออ ไม่ค่อยเผ็ด แต่มันหอม
อืม หอมมาก
คราวนี้ค่ะ โซบะต้องกินกับของทอด ซึ่งของทอดที่เราสั่งมาคือมีเห็ดไมตาเกะทอดกับหนังไก่ทอด
ฉันกินเห็ด
ฉันกินหนังไก่
เห็ดทอดค่ะ หอม เห็ดมันตาเกะเป็นเห็ดที่หอมมาก
อยากเอาหนังไก่แบบมาโซกในน้ำซุป น้ำซุปไก่มีเนื้อไก่และมีหนังไก่ทอด และมีโซบะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้นะคะเป็นเส้นโซบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ bim คือตอนมาถึงร้านคือเหลืออยู่แค่สองที่ก็คือตักไปเลยค่ะ แล้วก็แชร์กันเอา
อืม ฉันชอบเส้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลิศกว่า มันพิเศษกว่า มันเด้งกว่า มันกรึบกว่า แต่ว่ามันเหลือแค่สองจาน ต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดเห็นเมนูอินากะโซบะต้องสั่ง
สั่งโซล่า ไม่อยากกิน
แล้วก็มีทริคเล็กๆค่ะ เวลามากินโซบะกับเทมปุระ อย่าลืมสั่งผักดองมากินแก้เลี่ยน
ค่ะพุดดิ้งใส่โซบะใช่ไหม
มันดีมาก ผักดองอร่อย
ทุกคนเลยค่ะเทมปุระเห็ด
ไฮโซอีกแล้วค่ะ เป็นโรงแรมที่บิมจะจัดให้ลูกทัวร์บิมกินแหลกด้วยนะคะสวย
สวยไหมคะโรงแรมดิฉัน เลือกมากับมือ Welcome Drink ค่ะ ชาถั่วดำชื่อดังของ hokkaido ค่ะ
อาริกาโตโกไซมัสทำไมชาถั่วดำมันยังไง
ถั่ว hokkaido ดังค่ะ ยิ่งเมล็ดใหญ่ยิ่งอร่อย ตัวนี้คือถั่วดำเมล็ดใหญ่ค่ะ อร่อย หนูชอบ
Cheers
ถ่ายคลิปมาฮันนีมูนต่อ
หอม กินน้ำอะไร แอปเปิล sparkling อยากกินเปรี้ยวๆซ่าๆ อยากตื่น เรือจะออกแล้วจ้า ทะเลสาบอาหยัง
ทะเลสาบชื่อชิโกสึค่ะทุกคนครับเป็นทะเลสาบหนึ่งในสองประเทศญี่ปุ่นที่ว่าได้รับเรื่องความแบบใส
อยู่ข้างโรงแรมอย่างนี้เลยใช่
มันต้องอยู่อย่างนี้แหละ เรามาพักทั้งทีเราต้องอย่างนี้แหละ ให้คุ้มค่าราคาโรงแรมค่ะ
แล้วเราต้องไปกินน้ำทะเลสาบด้วยใช่ไหม
น้ำทะเลสาบอยู่ในโรงแรมมันไม่ต้องไป
อืม น้ำก๊อกโรงแรมเหรอ
ใช่
ฉันต้องชิม
น้ำในออนเซ็นที่เราไปน้ำก่อนดื่มของก่อนเข้าออนเซ็นก็น้ำในทะเลสาบ
โอเคฮะ
เพื่อนบอกว่ามาลองชิมแร่ธาตุจากทะเลสาบบ้างหลังจากที่ไปชิมแร่ธาตุจาก
ภูเขา
ภูเขามาแล้วค่ะ
โอเคฮะลงเรือเลย
ครับ เขาไปทางนี้เหรอ
จุงจุงมา จุงมา เดี๋ยวหาย คุณหนูกับพี่ชาย
พี่ชายที่แสนดี
ไปไหน ลงไปชั้นใต้ดินเหรอ
เรามีห้องกระจกนะครับ เราจะดูน้ำข้างล่าง
ไฮเมื่อกี้ไปดูเศษหินภูเขาไฟระเบิด
นี่ก็แปลกดีนะ แต่ก็เห็นปลา
น้ำสีฟ้ามาก เอ้า กลับแล้วนี่ เขาให้เราดูแค่หินภูเขาไฟได้เหรอ
เขาให้คุณไปดูบรรยากาศกลาง lake ไงริมตรงกลางของ lake
เขาบอกว่านึกไม่ถึงสินะว่าข้างใต้น้ำมันจะมีหิน
ภูเขาไฟสามหมื่นปีที่มันระเบิด
นึกไม่ถึงจริงๆค่ะเพราะคิดว่าจะมาดูปลา
แล้ว
นึกไม่ถึงจริงๆ กู expect ความอลังการมากกว่านี้มาก เพราะว่ามีคำโฆษณาว่าเป็นโลกใต้น้ำเรือกระจกมีโลกใต้น้ำมึงคิดว่ากูต้อง
ไม่เหมือนกัน
expect อะไร
ไม่แต่ว่าเห็นปลานั้นไหมคะ ปลาตัวแรกที่เราเห็นกันเยอะๆเขาบอกน้องปลานั้นนะเป็นปลาที่มีเฉพาะทะเลสาบนี้
เห็น
คนต้องขับรถเพื่อมาทะเลสาบนี้เพื่อกินปลานั้น
อ๋อ แล้วจะได้กินไหมวันนี้
เนี่ยขึ้นไปเจอกินได้เลยเขาบอก
โอ๊ยกูถ่ายปลาไม่ติดแล้วเหอะ
ยากอยู่
มันถ่ายไม่ทัน
ไง
หนึ่งสองสามลงมา อ้าวอีบิม ไม่ได้เรื่องเลย นี่คือปลาเทราที่เราเห็นใต้น้ำจ้า ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะคะ ก็จะได้กินแล้ว แต่ตอนนี้มันปิดไปแล้วค่ะ ทำได้แค่ไปกินไคเซกิที่โรงแรมจ้า
พี่แววคะ น้องเมื่อกี้ที่อยู่ในเรือ อยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ ผิววิบวับวิบวับเลยค่ะ
ว้าย ทำไมเงาขนาดนี้
เข้ามาวา พาทัวร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มี shower และอ่าง ห้องส้วมแยก
ว้าว
เตียงแบบครอบครัวอยู่ด้วยกันได้นะ มีโซนแบบ kitchen เล็กน้อย เป็นตู้เย็นให้เหยือกน้ำแบบนี้ แล้วก็ กินค่ะ สดชื่น
อ๋อ อันนี้คือให้เติมน้ำทะเลสาบเหรอ ไหนลองชิมสิ อุ๊ย
มีมวลดุกดิกดุกดิกอยู่ในปาก แต่ก็รู้สึกว่าละเอียดนะ
รู้สึกว่ามันดุกดิกในปากอะมวลมวลปะมันก็มีมวลอะ
อืม
มันแบบ แต่ดุกดิกในปากนี่กูจินตนาการไม่ถึงว่ะ ขนมค่ะ มีขนมต้อนรับเรา มัน packaging มันดูดีไฮโซเลยอยากจะขอชิม นางบอกว่านางเป็นซูรุก้า Specialty Sweet ดูดี ดูจะอร่อย อืม อร่อย ข้างในมันแบบเป็นครีมแล้วก็เหมือนมีคาราเมลกรุบๆอยู่ข้างในอะแต่ไม่หวานเกิน อร่อย เดี๋ยวไปออนเซ็นดีกว่า
อ่ะ เอ๊ะอ่ะ
อืม
นุ่มไหม
เมนนะคะเป็นน้องวัวจากฟูราโน่ค่ะ เพราะว่าฟูราโน่เนี่ยตั้งอยู่ตรงที่ราบโทคาจิที่เป็นมีการเลี้ยงวัวทั้งวัวนมวัวเนื้อเยอะ
ส่วนคนไม่กินเนื้อก็คือได้
ทาราบะ
ปูทาราบะจ้าทาราบะจ้า
ใช่ ทำไมฉันกินเนื้ออีกแล้ว ฉันควรจะกินเปิด
มันมีน้ำด้วยมีแป้ง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาแซลมอนค่ะแซลมอน hokkaido เป็นแซลมอนธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ ก็คือต้องบอกกันว่าของดังของเกาะ hokkaido ที่เด่นๆเลยเนี่ยแซลมอนแอสพารากัส แล้วก็มันฝรั่งใช่ บี เอ หอมใหญ่เก่งมาก นักเรียนที่ดีผ่านทริปแล้วจำได้เลยว่าอะไรอร่อยข้าวโพด ใช่ก็ประมาณนี้
เมลอน
เมลอนอุ้ยจริงด้วย นักเรียนสองคนนี้เก่งมากค่ะ ให้ดาวค่ะ
นม เนย
ใช่ ก็คือแซลมอนธรรมชาตินะคะ ไขมันมันจะแทรกตามเนื้อเพราะน้องว่ายทวนน้ำขึ้นมา
แต่บอกเลยว่าแตกต่างจริงฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินแซลมอนแซลมอนซาชิมิแซลมอนใดๆก็ตามกูเหม็นแต่อันเนี้ยไม่เหม็น
กลิ่นมันจะแบบ
มันไม่คาวอ่ะ
มันไม่ใช่แซลมอนเลี้ยงอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครมา hokkaido ก็แนะนำอยากให้ลองกินแซลมอนดูค่ะ
มีคนมาขอแบ่งของเหลือค่ะเอาส่วนบนไป หมดหมดจ้า